กล้องสิเสียพอสม
เอาบรรยากาศครับผมเนาะ
ครับบรรยากาศสดๆครับ FC ครับพ้อกันมื้อนี้นะครับมาสิได้ลำ
สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ
ครับผม
วันนี้
เพิ่นกำลัง พูดนะ
แห่
แห่กันครับตั้งต้นนะครับ FC ครับ
แห่กฐินครับผมเนาะ
ที่มีนางรำลำต่อ
ไปดู บรรยากาศด้วยกันครับผมสำหรับ
ลำต่อหน้านะครับเนาะทั้ง
วันนี้
ต้นเงินก็ติดตามไปแล้วก็
อ่า
ทุกคนก็ติดตาม
บรรยากาศสดๆครับผมเนาะ
ต้นเงินไปอนุโมทนาสาธุบุญในน้ำกันนะครับเด้อ FC ครับ
เอาแห่ไปด้วยกันครับผมเนาะ
แล้วก็ ชมคลิปสั้นทาง YouTube อีกเช่นหนึ่งครับพี่ครับ
ครับ ครับผมเนาะ
ครับผม ที่มีทั้งคลิปสั้นพร้อมนะครับเนาะ
อ่า
คลิปสั้นนี่ได้แต่ภาคเอาซื้อแล้ววะ
แห่ <laughs> แห่กฐินไปด้วยกันนะพี่น้องเด้อวันนี้ครับผมเนาะ
ย่าน ปิดนั่น
รอติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศน้ำกันครับ
ตั้งกล้องกัน คลิปสั้นก่อนครับพี่ครับ
เอาครับผมเนาะ เอาครับผมเนาะบรรยากาศครับผมบรรยากาศครับผมเนาะ แห่บุญกฐินไปด้วยกัน เอาบรรยากาศครับผมเนาะ เอาบรรยากาศเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้ครับผมเนาะเอาใครเข้ามาแล้วเนาะขออนุโมทนาบุญน้ำกันครับ พี่น้อง FC ทุกคนนะพี่น้องเด้อเนาะ เป็นบรรยากาศ วัดเนาะบุญกฐินครับผมเนาะวัดปู่พระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ งวดที่แล้ว14ครับผมตรงๆเนาะงวดนี้รอรับกัน เนาะ เอาขอบคุณ FC หลายๆที่เข้ามา เนาะอยู่อุดรครับผมเนาะ เอานี่คือสายบุญเพิ่นครับผม เพิ่นมาฟ้อนมารำถวาย เนาะ เอา เนาะขอโทษหลายๆ โอเคครับ เอาพี่น้องเนาะ โอเค บรรยากาศ เนาะ บรรยากาศวันนี้ครับผมเนาะ บรรยากาศวันนี้ครับผมเนาะคน รับบุญ
ผู้ใดเฮียเกิดผู้ใดเกิดเฮีย ผู้ใดเฮีย
มาร่วมบุญไปด้วยกันพี่น้อง เนาะ คือสายบุญครับผมสายบุญ ร่วมบุญไปด้วยกัน ครับผม เห็นไหมสาธุสาธุไปด้วยกันครับผม สาธุสาธุไปด้วยกันเนาะสายบุญสายบุญ มาร่วมบุญไปด้วยกันนะพี่น้องเด้อวันนี้ เนาะขอให้เฮงปังๆไปด้วยกัน มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง บรรยากาศครับผมเนาะ นี่ครับเป็นของ ทีมงาน ครับผม สาธุไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นบุญกฐินครับผมเนาะ ว่าไปกัน ยาวไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
แถวเป็นขบวน เป็นแถวเป็นแนว
ต้นเงิน
เกิดมาเป็นขบวนบุญกองบุญกองกุศล ที่เกิดจากแรงศรัทธา
อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะครับเด้อตอนถวาย
เกิดจาก การทำความคุณงามความดี ได้มาพบมาเห็น พระที่เพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาอยู่กับพรรษา มาอยู่เป็นเจ้าอาวาส มาอยู่
เดี๋ยวรอนับยอด นับยอดต้นนี้ก็แล้วกันเนาะว่าจะได้เท่าไหร่ครับพี่ครับ
รักษา วัดวาศาสนานี่นะมา เห็นเพิ่นสร้างเพิ่นแปลง
รอติดตาม
เห็นเพิ่นเป็นผู้ทำนุบำรุง
ไปด้วยกันครับผมสำหรับยอด
พระพุทธศาสนาเกิ
ต้นเงิน
ดความศรัทธา
วันนี้นะพี่น้องเด้อ
เกิดความเลื่อมใส อยากมีส่วน ร่วม อยากมีส่วนร่วม ในการเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับผมเนาะ รอ
ก็เลยได้นำน้อมนำมาให้ เพื่อเป็นเกิดมาเป็นพุทธศาสนา
จะงามพี่น้องเนาะเขาเจ้าเฮ็ดมา
ในการบริหาร ในการจัดการวัด ในการบำรุงซ่อมแซม ถาวรวัตถุ ได้ซ่อมได้แซม บำรุง
ของเป็น FC
ศาสนสถาน
นะครับเด้อแนวทาง
บ่ว่าที่เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ถวายกันครับสำหรับ
ค่าต้อนรับพระอาคันตุกะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ เกิดจากความอนุเคราะห์สงเคราะห์ ของญาติของโยม ของพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้มีกำลังศรัทธานี่ล่ะได้น้อมนำมาถวาย
สาธุ
ส่วนมากปัจจัยตรงนี้
สาธุสาธุสาธุ
เมื่อได้มาแล้วนี่ก็แต่ ก็ให้เกิดประโยชน์ต่อทางวัดทางวา ต่อทางพุทธศาสนา ได้อาศัยเอา
เอาครับวันนี้เป็นนับว่าเฮาสิได้หลายปานใดครับพี่ครับ
ปัจจัยเกื้อหนุนจากคณะญาติโยมเนี่ย เอาไปเป็น
เนาะ
สิ่งที่ ให้ เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา
ครับ นับวันนี้ครับพี่ครับ
คณะญาติโยมกันนับแล้ว รวบรวมนี่ก็
ที่เด็ดเหรอเขายังไม่เด็ดยังมีเด็ดอีกอยู่
ยังมีที่เด็ดอีกอยู่เนาะ
เอ้า
พอใหญ่พานก
หูลงมากกว่า
เอายกป้ายขึ้นก่อนครับ
พอใหญ่พานกนี่ซอกเผาว่า ซอกเผาให้
หน่อยเว้ย
กับเจ้าภาพกฐิน หลังจากที่มันรวบรวมแล้วเอาใส่ซอง เขียนจำนวนใส่จำนวนหน่อยจำนวนหลายก็ไหน เขียนเอาไว้ เขียนเอาไว้แล้วก็นั่งมารวบรวมกัน
เอา
มา
นับข้อบัตรนี่
เอาซอกเผา
นับ
ซอกเผาไป
ครับ
เพิ่นใส่ นับแล้วเขียนจำนวนไว้เขียนชื่อใส่น้ำกันเลย
ลบไปก้อนมูหรอบ่ อ้าวนี่
เขียนชื่อใส่น้ำแล้วนำมา ถวายให้เพิ่นได้ประกาศอนุโมทนาให้
ต่างความ
แล้วก็สิได้นำตัวเลขนั่นละ ไปรวบรวมแล้ว ประกาศจำนวน
รอติดตามไปด้วยกัน
จอดกฐินที่นี้
ลุ้นยอดเต็ม
ที่เกิดจากความ
กับทางวัดและพี่น้องเด้อรอติดตามครับ
ศรัทธาเกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของคณะญาติโยม ผู้มีจิตใจ อันเป็นกุศลมีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา
เมื่ออยู่นี่แล้วมื้อนี้
เอานับในซองเลยนับในซองเขียนจำนวนไว้ เขียนชื่อผู้เป็นเจ้าภาพเอาไว้ เขียนชื่อผู้เป็นเจ้าภาพนั่นล่ะใส่ไว้ ว่าจำนวนเท่าไหร่ เอาตามกำลังเขาได้มาตามกำลังทรัพย์ที่เขาได้มาโดยบริสุทธิ์นั่นล่ะ
ไม่ยังไงนี่ มาใช่ล่ะ
สิบหน่อยก็จะได้มาหน่อย
เพิ่นป่วยท่านมาเมื่อกี้นี่บ่
จะได้มา คือการ
โอ้เพิ่นข้างนี่เลย
ทำความดีเพิ่นบ่ได้กำหนด
มีตัวเลขบ่ล่ะ
บนกฎเกณฑ์บ่ได้ตั้งค่าตั้งราคาไว้ ว่าต้องเอาเท่านี้เท่านั้น แม่ดา
3,809 บาท50 สตางค์
จาก แม่ดา650 มือนั่งขึ้นมาแม่ดา
อันนี้เป็นของช่อง YouTube นะครับเอฟซีครับบอกอันนี้รวมยอดเบิด
แม่บอหลวงสาคำพร้อม
นับรวมยอด
มียอดใหญ่อยู่
ยังมียอดสุทธิอยู่
2,440 บาท
ยัง รอยอดสุทธิคนหนึ่ง
สาธุสาธุนะพี่น้องเด้อนะ
นี่เป็นยอดของ ทีมงาน
ต้นรวม
ของทีมงานครับผม
ช่อง YouTube พ่อไสวเนาะ
ที่วัดป่าเพชรบุรีนี้เป็นต้น
FC พ่อไสวกับทีมงานมหาเฮง
ครับ
เนาะเป็นยอดที่รวบต้นกันมา
กองจ่าย จำนวน 6,880 บาท
คือยอดนี้
ก็ไปหลาย
ยอดนี้
ว่า
เรื่องอาจารย์
อาจจะไปวันนี้ก็ได้นะ
ครับผมไปมื้อนี้ก็ได้นะครับเด้อ
ครับ
มีตั๋วมีค่าเครื่องบินแล้วเรียบร้อย
ครับผม
เดินทางนะครับ
เอาล่อ
ยอด
นอสอสายสมร
ยอดรวมไปด้วยกันครับเนาะจะมาสรุปให้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับ
ฐานนา
แนวทางเนาะงวดประจำวันที่1 ธันวาครับผมเนาะ ยอดกฐินทั้งหมดเนาะที่ สายบุญทุกๆคนที่ร่วมกันเข้ามาแล้วก็ ไทยบ้านเพิ่นเนาะที่เขาเจ้ามาร่วม แห่ต้นเงินวันนี้เนาะ ยอดท้ายเด้อพี่น้องเด้อท้ายยอดก็คือ765ครับผมเนาะสำหรับเลขพระอาจารย์เพิ่นฝัน เนาะฝันกลางวันครับผมเนาะ ว่าอยู่ย่างไปเห็น ฝา เนาะฝาเครื่องดื่มชูกำลัง เนาะ เปิดไว้อยู่เพิ่นเลย ไปเห็นพี่น้องเนาะในฝันเลยพี่น้องเห็นเลขตัวแดงจึงครึ่งเลยอยู่ใต้ฝาเนาะ976เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ก็เลยว่าถ้า เบิ้ลเป่ามาเพราะว่า เพิ่นเลยฝากไว้อีกตัวนึงก็คือ88เนาะพี่น้องแต่สำหรับเลขฝัน เพิ่นว่า976ครับผมฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนสำหรับแนวทางปู่พระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ